สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MilkTea นะคะ วันนี้ MilkTea นะคะ จะพาคุณพี่นะคะ มาเล่นเกมสล็อตค่าย PG นะคะ วันนี้เราจะมากันสู่เกม pg สล็อตนะคะ pg สล็อตแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เกม pg สล็อตของเรานะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะคะ ก็เลยเล่นเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยไปเลยนะคะ วันนี้ จัดเกมนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะคะ แต่เล่นรอบที่แล้วไม่แตกนะคะ รอบนี้ไม่รู้แตกหรือเปล่านะคะ มารอดูเลยจ้า เบส30 บาทเลยนะคะ วันนี้ ไปจ้า เครดิต 1,000 บาทเหมือนเดิมเลยค่ะ ไป 80 หมุนเลยค่ะ หมุนแรกไปแล้วนะคะ หมุนแรกไปแล้ว หมุนแรกไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ผ่านไป 7 หมุนแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้รับไปก่อน 60 บาทนะคะ แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังหมุนไม่หยุดนะคะ รอบนี้รางวัลเข้าแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะเข้าเท่าไหร่นะจ๊ะ รอดูจ้ารอดู โอ้โห รับไปแล้วนะคะ รางวัลนะคะ รับไปก่อนนะคะ 270 บาทจ้า มาดูนะคะว่ารอบนี้จะได้รางวัลที่เท่าไหร่นะคะหมุนเขาหมุนไปแล้ว 21 หมุนนะคะ เพิ่งจะได้รางวัล เพิ่งจะได้เงินรางวัลนะคะ ผ่านไปแล้ว 21 หมุนนะคะ รับไปก่อน 294 บาทจ้า ไปค่ะ โอ้โห รับอีกแล้วนะคะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะแตกรัวขนาดนี้นะคะ เกมนี้ ไม่คิดว่าจะได้รัวขนาดนี้นะคะ โอ้โห เข้ากันรัวๆไปเลยนะคะ รางวัล แตกรัวขนาดนี้เลยนะคะ รางวัลนะคะ แตกใหญ่แตกโตมาก รอบนี้นะคะ รับบวกบวกไปเลยนะคะ วันนี้ต้องบวกเลยนะคะ วันนี้บวกบวกไปเลยจ้า ไปจ้า โอ้โห บวกจริงค่ะ 535 บาท บวกกันอีกหรือเปล่านะคะ บวกอีกหรือเปล่าจ้า หรือจะเพิ่มเบสดี หรือจะเพิ่มเบสไปดี เพราะรางวัลมันนิ่งแล้วนะคะ รางวัลมันนิ่งแล้วก็ควรจะเพิ่มเบสนะคะ หรือเราจะเพิ่มเบสดีไหม โอ้โห รับไปก่อน 78 บาทนะคะ แล้วค่อยเพิ่มนะคะ รับไปก่อนจ้า ไป ฝากกดติดตามช่องมิวซีด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะคุณพี่ท่านใดสนใจเล่นนะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ น้องปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะ จิ้มลิงก์มาเลยนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ ไม่ควรเล่นนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะคะ โอ้โห รับอีกแล้วนะคะ รับอีกแล้วนะคะ รับอีกแล้วจ้า ก่อนจะเปลี่ยนเบสนะคะ ก็ไปก่อนรับรางวัลกันไปก่อนเลยนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนนะคะ ไปเปลี่ยนเบสกันดีกว่านะคะ ไป 50 บาทเลยค่ะ ให้มันจบๆไป ให้มันจบๆไป ไป เริ่มเลย โอ้โห รับเลยนะคะ เปลี่ยนปุ๊บเข้าเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะไวขนาดนี้นะคะ เหมือนรออยู่แล้ว ไปจ้า โอ้โห แล้วก็เงียบเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วก็ไปแล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ก็ยังได้อยู่นะ ไป โอ้โห รับไปแล้วนะคะ รับแล้วนะคะ 250 บาทจ้า รอดูนะคะว่ารางวัลรวมรอบนี้จะได้ 410 บาทนะคะ แล้วก็ไปกันต่อจ้า รับอีก 330 บาทนะคะ ตอนนี้ รับอีกแล้วนะคะ รับอีกแล้ว แตกดีมากนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนเบสมานะคะ แตกดีมากอะพี่ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะพอแล้วนะคะ คิดแล้วว่าน่าจะพอดีกว่านะคะ ไปจ้า ไปค่ะ ไปค่ะ ไปเลยจ้า วันนี้พอแล้วนะคะ วันนี้พอแล้วนะคะ คือได้เยอะแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วก็เลิกเลยค่ะ ไม่เล่นละ ขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเล่นแล้วนะคะ วันนี้ถอนเลยค่ะ ถอนเลย กดถอนเลยนะคะ วันนี้ พอแค่นี้นะคะ วันนี้พอแล้วนะคะ กดถอนเลยค่ะ ไปแล้วนะ